อืมบรรยากาศยามเช้าหน้าบ้าน อืม กันบักจอดบ่ให้มันออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางหน้าบ้านเนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดรั้ว เฮ็ดไปบ่สุดเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยมันรกเนาะต้องตัดหญ้าไปตัดโอ้ยอั่นตัดไม้ไป ตัดไม้ใหญ่ไปอะนะ อ้อมไว้เฉพาะส่วนที่มันขี่เนาะ อืม เฉพาะส่วนที่ให้มันไปได้ อืมอันนี้นะมึงเนาะ เอาอันนั้นมันเหน็บไว้เบิ่งเนาะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง บ้านป่ามันก็เย็นอยู่แล้วเนาะ หนาวเย็น ต้นบักฮุ่งแม่โอ้ยเอามาอันปลูกบ่ได้ตั้งใจปลูกดอกมันหลายก็สะออกไปเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นหน้าปลูกแล้วพี่น้อง เบิดเทศกาลปลูกแล้ว <laughs> เบิดฤดูกาลปลูกแล้ว มันหนาว อากาศมันจะหนาวมาแล้ว เดี๋ยวก็หิมะลงแล้วพี่น้อง สุปีนบ่ไอ้ไอ้ไอ้เมืองข่อยเนาะ สุปีรัฐอิลลินอยส์นี่ เดือนตุลามันสิตกแล้วเนาะพี่น้อง สิงหากันยา สิงหากันยาตุลา นี่มันสิเบิดสิงหาแล้วตอนนี้เดือนกันยานี่กันยาได้เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวเริ่มแข็งแล้วนะใบไม้เปลี่ยน ใบไม้นี่สิอั่นเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วเดือนหน้านี่พี่น้อง ปลูกหยังก็บ่ทันแล้ว แต่ว่าก็สิบ่เอาไปอั่นบ่ไปปลูกในบ้านดอกอ๋ออย่าไปกินต้นอันนั้นสิ นี่เบี้ยบักฮุ่งมันตาเสียดายแต่พี่น้อง ปลูกหลายปานใดก็สร้างบ่ได้กินดอก เพราะว่ามันเป็นเมืองหิมะเนาะ อืม ข้อยเคยปลูกแล้วพี่น้อง เป็นสามสิบสี่สิบต้นงามวันมันหยังเพียงแอว อยู่คลิปเก่าข่อยนั่นแต่ว่ามันหันนั่น อัน มันก็ตายเอาเข้าไปในบ้านก็ เพราะมันสูงเกินไปแล้ว มันก็สิดันเพดานขึ้น มันก็เลี้ยงบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้อง มันหนาว แต่ว่าเสี่ยงคักเด้อใบบักกูดข่อยเบิ่งในต้นบักกูดกับต้นบักนาวน้อย ต้นกล้วย ก็ยอมสละเขาล่ะเอาลงไปโลดเนาะ อืม อันนี้สิมันต้นทับทิมสองต้นนี่ เพาะจากในเบิดพี่น้องซื้อมากินแล้วก็เพาะปลูกไว้ ติดเบิดทุกอย่างว่าถ้าเอาลงดินพี่น้อง บักนาวก็เพาะจากในมันเด้ บักกูดนี่ <coughs> ซื้อมาตั้งแต่ซ้ำไม้กิมเขียวนะ ปลูกสามปีสี่ปีแล้ว <coughs> อันที่จริงมันก็สูง เฮาบ่ให้มันสูงเฮาก็ต้องตัดทีละพี่น้อง อืม ตัดออกให้มันงามๆแนวนั้น แต่ปีนี้เสี่ยงคักเด้อ สิเอาลงปีแรก ซุปีเอาไปเลี้ยงในบ้านเนาะ ปีนี้ตัดใจ เอ้อ อืม บ่บ่อันนี้แล้วนะ ก็มักอยู่ แต่ว่าหั่น มันเมื่อยที่จะขนเข้าขนออก ก็อยากให้เขาลงดินตามธรรมชาติเขานำ รากมันขดเนาะพี่น้องเนาะ มันเติบโตอยู่เด้ แต่ว่ารากเขาเสียดาย ปล่อยเขาลงดินซะบัดนี้ปีนี้ รอดก็รอด วัดกัน เดี๋ยวอัน เดือนหน้านี่ก็สิเริ่มเก็บแล้ว เก็บใบออกให้เบิดเลยนะ ให้มันยังตะงามันน่ะ ถ้าเกิดมันตายก็สิได้กินใบมันแน่ แต่ว่าซุปีบ่เคยกินแช่แข็งเด้พี่น้อง กินของสดตลอดเด้ ผัก สะระนงสะระแหน่ก็ต้องสดนะ เอาเข้าไปเลี้ยงในบ้าน พุ้นน่ะกุหลาบเอาเข้าเงาไม้นั่น อืม บักถั่วตี้ ขนมาจากล็อกฟอร์ดพุ่นนะ ขนมาจากเมืองเก่าพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอามาปลูก มันก็อั่นขนใหญ่ดูเนาะ บัดนี้พอมานี่แล้วก็หนาวแล้วนะ มันบ่พอสิได้กินดอกพี่น้อง แต่ว่าเป็นหน่วยน้อยๆอยู่เด้ บ่หวังว่าสิได้กินเขาดอกปีหน้าเอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มปลูกใหม่ปีหน้าเนาะ มันบ่ทันแล้ว พุ่นน่ะต้นนั้นอยู่บ้านเก่าบักงามนึงเด้ พอข้อยตัดหากแก้วเข้ามา มันก็สิตายต้นตัว ต้นบักอันแอปเปิล ก็บ่เป็นหยังปลูกเอาใหม่ เพราะว่าอยู่นี่เราก็มีอยู่ แอปเปิลเราก็มีอยู่สองต้นอยู่หลังบ้านเนี่ย อันนี้บ่ ดกคือหยังนี่แอปเปิลเขียวซ้ำพี่น้อง ไปเบิ่งกระรอก โอ้ย ข้อย อัน ถ่ายบ่ทันจักเที่ย อันเพิ่นบ่ได้ติดกล้องหน้าไอ้หลังบ้านเนาะ แต่ว่าหน้าบ้านติดแล้วกล้องวงจรปิดน่ะนะ หลังบ้านนี่ทันได้ติด เพิ่นยังบ่ได้ว่างเนาะพี่น้องเนาะ อืม กระรอกดำหั้นนะก็สิอยากให้เบิ่งนั่นกระรอกดำเป็นฝูงเลยพี่น้องก็สิครอบครัวหนึ่งหั่นล่ะบ่ถึงกับฝูงดอก เห็นอยู่อันสามตัวครอบครัวเขาหั่นล่ะ แล้วก็กระรอกธรรมดานำ โอ้ยเมื่อไหร่พี่น้องบ้านเก่าก็ให้ได้ลงประกาศขายเด้อพี่น้อง ของอัน แต่มันสะสมของเก่าคักพ่อเฒ่านี่ ของพวกอีหยังเล่านั่นแน่ล่ะ ถ้าเว้าก็คือสิบ่เชื่อดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าคนข้างบ้านเขาย่างมาเบิ่งเนาะ ป๊าดเจ้าของอีหยังเจ้ามาสะสมไว้หลาย <laughs> ของเครื่องไม้เครื่องมือเล่านั่นน่ะพี่น้องอืม บัดนี้ของที่จำเป็นอีหลีของตู้โซ่ที่ราคาแพงอะเนาะ ที่เนื้อดีดีที่ถ่ายให้เบิ่งอัน รอบก่อนๆที่เคยเห็นนั่นล่ะ โอ้ยสี่ห้าหลังเอามาบ่ได้จักหลังพี่น้อง อืม ก็ต้องให้หมู่เข้าไปเนาะอันซุ่มทิมกระทิมอันอันเฟอร์นิเจอร์นั่นเนาะอันอันตู้งามๆน่ะโอ้ย ข่อยว่าคือบ่เอาให้คนแหน่ว่าซั่นเอาใส่รถอันรถถิ่มน่ะนะรถขยะน่ะ แนวฝรั่งเขาเป็นจั่งซั้นเนาะเขาเอาของงามๆนั่นถิ่มเบิดพี่น้อง แล้วก็บ่คิดว่าสิซื้อใหม่นำดอกเพราะว่ามันแมวหลายพี่น้อง เออของงามๆมีบ่ได้บ้านนี่บ่บ่ต้องโชว์หยังนะเพราะว่าบ่มีแขกมาอือโอ้ยเสียดายคักก็ช่างมันเถาะเราก็มีแมวเนาะ อืม บ่ต้องโชว์ต้องเซมันล่ะ อืมของงามๆนั่น เมื่อวานนี่ไปขนอีกรถแบบ ห้ารถสิบล้อเจ้าคิดเบิ่งพี่น้องว่าอั่นมันสิหลายขนาดห้ารถสิบล้อใหญ่ๆนั่น รถขนของอันแบบเอารุ่นใหญ่จัมโบ้โลดหั้นนะพี่น้อง ห้ารอบเจ้าคิดเบิ่ง ยังบ่เบิด เงิดคักบ่ของอิหยังมาหลายแท้ เพราะว่านี่เรือนมันนั่น เรือนดีอีหลีพี่น้องเรือนหลังเก่าข้อยหลังใหญ่คัก เพราะว่าชั้นใต้ดินนั่นบ่ ขนาดใหญ่โพดคนนั่นที่ขายบ้านเขามาเบิ่งเนาะว่าโอ้ย บ้านเจ้าคือหลังใหญ่คักแท้ว่าซั่นเนาะแต่ว่าอยู่ตามแผนเขาเขาบ่ได้เขียน เขาบ่ได้เขียนเบิดเดะเออ เขาอาจสิต่อเติมทีหลังจั่งใดก็บ่รู้คือเขา อืม หลังบักใหญ่หนึ่งเนาะ หกเจ็ดห้องข้างล่างชั้นใต้ดินน่ะ เออบัดนี้ข้างข้างบนก็ สองห้องนอนสองห้องน้ำเอ้ยบ่แม่น สี่ห้องนอนสองห้องน้ำสองห้องนั่งเล่นเด้ห้องรับแขกสองห้องใหญ่ๆนั่นแล้วก็หนึ่งห้องครัว เจ้าคิดเบิ่งแล้วก็โรงจอดรถ จอดรถได้สองคันขนาดใหญ่ แล้วก็ห้องอันซุมนุมอิหยังเขาอีกนั่นล่ะห้องหนึ่งห้องน้อยหนึ่งข้อยงึดหลาย เขาเข้ามาเบิ่งเขาจนงึดว่าป๊าด คุ้มมากเลยถ้าซื้อบ้านหลังนี้ว่าซั่นคุ้มอีหลีพี่น้องหลังเก่าข้อยนั่นไผซื้อแล้วคุ้มคักเด้อ อื้อสิบอกเลยคุ้มคัก แต่ว่าเฮาหั้นบ่อยากอยู่แล้วเนาะอยากเปลี่ยนเมืองอยากอัน แบบสาเหตุก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง เฮาก็บ่อยากอยู่จุดเดิมๆแล้วเนาะ อืมหลังจากที่สูญเสียหมาหั้นนะ ก็บ่แม่นว่าหม้องใหม่บ่สูญเสีย แต่ว่าพูดถึงว่า มันมัน บ่อยากจำอิหยังที่มันอันนั้นแล้วหั้นนะ เพราะฮักหลายหมาตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะเห็น มันเป็นจนคนเป็นซึมเศร้าเนาะพี่น้อง อืม อยู่บ่ได้น่ะ อยู่นี่เฮาก็มาอยู่กับธรรมชาติเฮาก็เอาตัวเองออกมาจากตรงจุดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม